สวัสดีพี่น้องมื้อนี้ก็พบพ้อกับ สองสองเสี่ยวพาเลาะเนาะ มื้อนี้มาขุดแมงขนูน
สวัสดีพี่น้อง วันนี้มาหาขุดแมงขนูนอยู่ป่า พาพี่น้องเข้าป่ามื้อนี้
พาเข้าป่ามื้อนี้พี่น้อง
เบิ่ง นี่ นี่นี่นี่คุยแมงขนูนนี่
พาเข้าป่าเขาดิ
นี่นี่คุยแมงขนูน
คุยแมงขนูนเห็นเลยเห็นเลย นี่คุยแมงขนูน แมงขนูนพี่น้องเห็นบ่โอ้ยแดดเนาะเหลือมเหลือม
มาลองกลเบิ่ง
กงอยู่ค่ะ
มันสิได้อีบ่ มันสิคาหักไม้มาคุยกับคาหักไม้ กลไปก็ ได้
ครั้งแรกของปี
นี่ได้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 
ห้องก็สิมาขุดแมงขนูนได้เลยพี่น้อง แมงขนูน อืม ครั้งแรกของปีนี้
เชือกก็ซ่อนกันเลย
ทั้งเถือกกระสอนกัน สองตัว
ซ่อนพี่น้อง มาหาเบิ่ง มาสั่นกับห้อง
บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ได้ เดี๋ยวนี้คู่หนึ่งเฮ้ย คู่หนึ่ง
เห็นบ่
เดี๋ยวนี้เลยพี่น้องคู่หนึ่ง เดี๋ยวสิชูให้เบิ่ง โอ้
มันสิ มันสิบ่เบาะขึ้นมา
เห็นบ่น่ะ
มันสิมีหรือบ่ สองหูเด้
สองหูบ่
อือสองหู ใกล้กัน ทุกคนเขาก็ไปหาเงี้ยงเนาะ ยามกลางคืน
ลางคนก็ไปหาแยงยามกลางคืน
อือ เขาก็ไปหาเงี้ยง
อันนี้เอามาขุดลองเบิ่ง
โอ้ยพามาขึ้นแห่เฮ้ย
ลองมาขุดลองเบิ่ง ปีนี้ยังบ่ทันได้เคยขุดจักเทื่อเฮาก็สิมา
นี่เลยเด้ นี่ จับ เอา เดี๋ยว ยังอีกคู่หนึ่ง
<coughs>
จะจันกันยังมีอยู่เนาะทางนี้เนาะ
เสียงจักจั่นก็ยังมี ทั้งแถวบ้านเฮาทั้งแถวเรือนเฮานี่บ่ค่อยได้ยินปานใดเนาะ
อืม
ทางนี้เสียงจักจั่นหลายเลย
ยังห้องลายอยู่ อุ้ยมันพามาขึ้นแห่ได้อยู่บ่
บ่ได้ก็บ่เอา
มันสิดูดเก่งเห็นได้วะ
มันนอกบ้านนา
เก่งอีหลี เก่งอีหลี
หากิน ตามธรรมชาติ
บ่ได้
บ่ได้พี่น้อง ได้ตัวหนึ่ง
ได้ไป
อันนี้เด้จ้ะที่คือคือ อันนี้ก็แม่นเด้นี่ นี่หูหนึ่ง
อีกคนหนึ่งบ่เฮ้ย
เออ นี่พี่น้อง พี่น้องคุยหนึ่ง
เห็นอีกแล้วเนาะ
มันจะอยู่ตามเงาไม้เด้อแมงขนุนมันจะอยู่ตามเงาไม้น้อย
ทำเงาไม้น้อยเพราะว่ายามคืนมันสิออกหากินแบบใบไม้ยอดไม้ดิ
แม่น มันจะอยู่ตามเงาไม้น้อย
นั่นซับแล้ว
คือตื้นแท้
โอ้ยมันตื้นเนาะนี่มันตื้นนี่อะ
อืม
ซับเลยตายเลย ทางนี้ก็แม่นบ่จ๊ะ
จะได้คุยบ่ อืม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 หมูแดงแดง
บ่แดงอะไร คือว่าปรากฏเห็นอยู่ข้างนี้นี่ก็แม่นเฮ้ยนี่ อีกที่หนึ่ง
แค่นี้เลยพี่น้อง
อืม อืม มันเชื่อกะหักไม่อีกจะก้นบ่ได้ เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วมันคือบ่มีอุ้ยซ่อนซองเนาะ
ส่วนสองพี่น้อง
ซ่อนซอง
อืมได้สองตัว
ซองตัว
งามเลย ใส่ของ
บ่มี
เอาของเลย
ใช่หรือนะ หาไปตามเหงาไม้เที่ยหาดิ เที่ยมันไปตองโป๊ะ โอ้โอ้ห้างหมดแดง ห้างหมดแดง
ห้างหมูแดงแห้งกับไปบุแห้งกับไปบุห้างหมูแดง
โอ้ย มามาไปเบิ่งทางไหน
หาเราเบิ่งอีก มันจะมีหรือบ่
มีที่หนึ่ง มีที่หนึ่ง
ค่อยเลยพี่น้อง คุยหนึ่งอันนี้บ่แม่นบ่นี่นี่แม่นอันนี้เฮ้ย
หืมแม่นบ่
นี่นี่คู่หนึ่งเฮ้ย
บางเทื่อมันก็ฮู้ชื่อลงบางเทื่อมันก็ ไปแบบ คือเฮาก็ซับกุน มันก็ซื่อลงดักลงเด้
บ้านนอกบ้านนาเฮาหากินตามป่าตามดงได้ไหน
เพิ่งมาบ่เฮ้ย
ได้ไหนได้นะ
เพิ่งเลย เดี๋ยวพี่น้อง สอนทรงเฮ้ย
ส่วนสองบ่
โอ้ยมาแดงมาแดงมันต้อง เปลี่ยนขางก่อน
มีการเปลี่ยนขางอีกได้คุณก็ได้
มาแดงดิ ไม่ได้ตัวนึง นี่ ตัวนี้ดิ ไม่ซับอีกเลย
สาวจอนเป็นผู้ขุด ให้สาวจอนขุด
นี่พี่น้อง
อืมงามบ่ ส่วนสอง
ถือถือ ตัวนี้คือกี่แค่
ทางหลังพี่มาขุดทางพี่
นี่พี่บอก
เออ
เขาว่าเฮ็ดปวกก็ออกพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้
เฮ็ดปวกออกบ่
เขาว่าได้ยินเขาว่าเฮ็ดปวก เขาก็กวนมันขนุนไป
ลางเทื่อเพาะ
เทื่อโพ
ลางเทื่อเห็นเฮ็ดปวก
ห้อยหมูแดงคือลายแท้
ห้างมันเลย อยู่ในห้างมัน
ได้ยินได้ยิน
คือจังหวัดได้ยินอยู่ ได้ยินอยู่ว่าเฮ็ดปวกออกนะ ได้ยิน เออ
ได้ยินได้ยิน
ได้ยิน เราอยู่ออกเรานัวหัวม่วนพี่น้อง
มากันอยู่สี่คน
โอ๊ย มาสี่คนบัดนี้
คือบ่เห็นพี่มันอยู่ข้างเหงาไหมต้องก้นไปแง่ไป
อืมคนไปกับห้างบัวแดงกับลุ่มๆอยู่ตรงนี้
น้องโมแดงโมแดงก็ลายนี่นี่นะมันค่าหักไหมอยู่ทางไหนเด้
เห็นบ่
เห็นอยู่
คือเลิกเถอะ
บ่แบบมันมันค่าหักไหม
เออเออไม่ <laughs> ไม่แดง
แม่งหมดแดง
เออ อืมแดงก็ลายอืม
โอ้ยหมดแดงไปได้
ในเสือนะมึงเนี่ยมาแดงในเสือนะสามสี่ตัว
แดงครบหนาเออเออเออ
เห็นอยู่บ่
เห็น
เป็นแต่ได้อยู่บ่เดี๋ยวนี้
มันกรีด
หึ
มันกรีด
บ่ถึงขั้นนั้นก้นหากไม้ถิ่มเลยบ่ขุดหากไม้ขึ้นมาเลยบ่เด้
โอ้ยหมดแดงก็ลายคือคือนานแท้นี่นี่พี่น้องนี่
อืม
อ่ะ
ได้เลย
ไปหาหาเบิ่งอีกโอ้ยหมดแดงหมดแดงโผ
แดดแท้เนาะ
แย่นี่คุยหนึ่งพออีกแล้วนี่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 
เออแดงเอ้ย
นี่พออีกแล้วนี่
แค่นี้เลยพี่น้องคุยมันก็จะได้ใช่เบิ่งนี่คุยมันก็สิประมาณนี้พูดดูพูดลงไป
เทื่อมันก็
เออเออหมูแดงครบเออเอาหมูแดงเอาไว้เนี่ยเอาหมูแดงเอาไว้
สั้นลง ขั้นนั้นลางอันมันก็บ่บ่มีหักไม้ใหญ่เด้
อืม
มันก็สิฮื้อสั้นลงสั้นลง
อืม
นี่นี่ถึงแล้วถึงแล้ว
มันก็บ่ได้เลิกปานใดเนาะ
เออบ่เลิก
มันบ่ได้เลิกคือจิโร่เลยพี่น้อง
มันก็มีตัวน้อยตัวใหญ่มีตัวเดียวตัวนี้บ่ซ่อนโหนี่บ่ซ่อน
ตัวเดียว ตัวเดียวแล้วก็
อือว้า
ตัวบ่ใหญ่ปานใด
นี่นี่คุยนึงค่ะพออีกแล้ว
โอ้ยกระตาก็จักมีได้อิหยัง
น้ำเนาะ
นักน้ำนี่ก็เป็น
เสบียง
นักน้ำนี่ก็พอให้เออโอ้ยหัวส่วนใหม่ส่วนตอก
มันหักใหม่จ้ะ
แม่ขนุนเนาะมันสีมันสีมักอันเข้าแต่หากไม้เด้เด้แม่นบ่นี่นะ
บ่แม่น
บ่แม่นบ่
ไปทางไหนเลย
โอ้ยแสบเด้บ่ได้เหี่ยวใส่
โอ้ยพี่ คิดออกมาแล้ว
โอ้คิดออกมาบ่เห็นพี่น้อง
คิดออกมาแล้วไปหาโจกหา ก็เลยแบบ
บ้านนอกบ้านนาเฮากะสิหากิน
มีคุยเนาะ
ตามป่าตามดงอืมมันเขาเจ้าก้นนะเบิ่งพี่น้อง
มันไม่เจ้าอีกแล้วเนาะ
ได้ดิเขาเจ้าก้นไปก่อนเลยหากุดไปก่อนเลยโอ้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 หลีกเด้อระวังไม้ดีดตาเด้อพี่น้อง
ไม่ดีใจให้
ให้เบ็ดดีดตาพี่น้องนี่แหละ
มีคุยหนึ่ง คุยหนึ่งนี่
ไม่ดีดตาท่านผู้ชมทั้งหลาย
นี่
มีคุยหนึ่งพี่น้องพออีกแล้ว
คนลงเบิ่ง มันสิได้อยู่บ่
ที่จริงไอ้โทรศัพท์มันก็ซูมได้ก็บ่ซูมนะโอ้ยแมงขนูน
ตัวหนึ่ง
แมงขนูนทางฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นแมงจีนูนเด้เนาะแมงจีนูนแมงขนูน
เรียกคุยหนึ่ง
แมงจีนูน
ขะนูนบ่ นูนบ่
งามเลย แมงจีนูนเอาใส่กล่อง
นี่นะคุยหนึ่งแม่นบ่
ใช่
นี่
ม
นี่เหงาไหมันี่
นคือหวังใหม่ใช่ โอ้ใจโทษ
บางเทื่อมันก็บ่มันก็บ่เป็นหูเด้กำลังอ้น
มันคุยหนึ่ง
มันแบบมันก็อ้นลงมันบ่ทันได้ขึ้นบางเทื่อยามคืนมันออกไปกินใบไม้
แม่เนี่ยก็คือมันสิออกไปกินใบไม้เนาะ อันนี้ก็เว้นนะมันสิลงมาเห็ดหูหรือว่าเห็ดคุย เห็ดคุยเอ็นตามเงาไม้น้อย มันสิอยู่ตามมันต้นไม้น้อย ต้นไม้น้อย
ข้ามากินแห้ง
ๆยามคืนมันก็จะ ออกไปกินใบไม้กินน้ำหมอก
ตัวเดียว
ได้อีกเลยพี่น้องตัวหนึ่ง
มันจะบอกเขาก้น
เสียงห้องกันพี่น้อง
ฮักเลย
มาเลยพี่น้อง คุณแม่กระโดดกันได้สิเมื่อไรแหละ สิได้เมื่อไรแหละ
ขนมกันน้อยเดียวนึงค่ะ
แม่กระโดดกะ ได้บ่ประมาณสิบสามตัว ได้ทำเลยพี่น้องเอ้ย
ไปทางใดกะนี่แต่เขาก้น
ดูนะ
โอ้ได้หลักละมันค่ะ
เออได้แล้วนะมึงเฮ้ย
อืม
บ่ได้ลักเอาละมันเขาเนี่ยคือ
มาหาลากบักม่วงเจมาลากกากิ พี่น้องเอ้ย
อยากลากเยอะมันอยู่ใน
ห้องไฟนี่ห้องอันยังไม่เรือบ่
อืม
ห้องมือเลย เอาเลย
ห้องข่าวพระเจ้ากัน <laughs> มานี่
นี่พี่น้อง แต่ละคน ก็สิได้ประมาณนี้
ไปให้ยัง
เห็นบ่
เห็น
ไปให้ยังลำมัน
เห็นอยู่ อันนี้
พอในเด้อละมันลำ
อันนี้อันนี้
เอาไปปลูกเฮ้ย
เอาไปปลูกเลย
อืม โอ้ยมันคือบ่ได้เนาะ
กระตากระตากระตา
บ่
บอกก็เดี๋ยวลืมกระตา
มันบ่ได้ก็มันบ่ได้
ได้ใช้ห้องเจ้าให้เบิ่งเนี่ย
ได้อีหยัง
แม่ขนุนนั่น
ทำเก่ามันหันแล้ว
โอ้ได้หอเฮ็ดพี่น้อง <laughs> ตะกะเตนตะกะเตนก็มี
เอาเบิดเอาทุกอย่างที่ขวางหน้า
แมงขนูนแมง แมงจีนูน
ห่วงมากบ่ได้ยังนะ
ทีมงานไปหาคุณแมงขนูนกะ สี่คน
คืออยากได้อยากได้
มันก็เห็นงามมันก็คักดู
ตอนนี้เขาก็สิเมื่อเลยนะพี่น้องเนาะ
มันค่ำเลย
มันค่ำแล้วเขาจะได้เมื่อเลยครับ ก็ไปหาขุดมากะแม่ขนุนก็ได้ซ้ำนั่นแหละ คนไปขุดก็หลาย อ่ะคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะพี่น้อง คลิปหน้าพอกันใหม่สวัสดี
สบายดี